อร่อยทำง่ายกับน้ำมันพืชตรามรกต วันนี้ชวนทำสลัดมะม่วงกับแหนมข้าวทอด เมนูของว่างกินเล่นที่หลายๆคนชื่นชอบ แถมอร่อยทำง่ายไม่ยุ่งยาก ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ ใส่ข้าวหอมมะลิหุงสุกลงในภาชนะ ตามด้วยข้าวคั่ว น้ำพริกแกงเผ็ด น้ำปลา ใบมะกรูดซอยเส้น และไข่ไก่ ขยำให้เข้ากัน ใช้สกู๊ปไอศกรีมตักแบ่งเป็นก้อนกลม นำลงคลุกกับแป้งทอดกรอบให้ทั่ว เตรียมไว้ เทน้ำมันรำข้าวตรามรกตลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน นำแหนมข้าวลงทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน เตรียมไว้ ต่อไปเราจะทำน้ำยำกันค่ะ ใส่น้ำปลาลงในภาชนะ ตามด้วยพริกป่น น้ำมะนาวและน้ำเชื่อม คนผสมให้เข้ากัน ใส่แหนมข้าวทอดลงในภาชนะ ขยำพอแตก ตามด้วยแหนมหมู หนังหมูต้มหั่นเส้น ใส่มะม่วงดิบซอยเส้น ขิงซอย หอมแขกซอย ถั่วลิสงทอด และน้ำยำ เคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง จัดสลัดมะม่วงกับแหนมข้าวทอดลงในภาชนะ โรยหน้าด้วยพริกขี้หนูแห้งทอดกรอบหั่นเฉียง ต้นหอมซอย และมะม่วงสุกหั่นกดรูปดอกไม้ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับสลัดมะม่วงแหนมข้าวทอด ไม่ว่าจะกินคนเดียวหรือกินกันหลายๆคน รับรองเลยค่ะว่า จานเดียวคงไม่พอแน่นอนค่ะ อร่อยทำง่ายไม่ยุ่งยากแบบนี้ อย่าลืมเอาสูตรนี้ไปทำตามกันนะคะ